จะเอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาอ่าฮ่า กระผม อาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่า ตอนนี้บรรยากาศมืดตึ๊ดตือข้างหลังนี้ก็คือต้นไทรนะครับผม สวยงามมาก วันนี้ก็คือตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กันยายนปี สองห้าหกห้า นะก็มืดแล้วค่ำแล้วสองทุ่ม <coughs> กับผมอาจารย์ Daeng guitar ก็อยากจะมาพูดคลิปธรรมะให้ฟังสักหนึ่งเรื่อง นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ นะฮะ กรรมบทสิบ เรื่องกรรมบทสิบ นะฮะ เจตนาคือตัวกรรม นะฮะฟังให้ดี เจตนาคือตัวกรรม ดังนั้น การพูดของกระผมในวันนี้ก็คืออยากให้สตินะฮะ ไม่ได้แปลว่าฝึกสตินะครับอยากให้แนวคิด ท่านผู้เจริญซึ่งมากปฏิปัญญาที่สนใจธรรมะว่า ทำไมวันนี้ผมจึงอยากจะมาพูดเรื่อง กรรมบทสิบ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเพ้อเจ้อเจาะแจ๊ะชอบคุยนู่นคุยนี่ แล้วเดี๋ยวมันจะไหลไปสู่การทำผิดศีล คือข้อมุสาโกหก เจตนาคือตัวกรรม กรรมบทสิบมีคนทำผิดกันไปเกือบหมดทั้งโลกก็คือ ความคิดเพ้อเจ้อเหลวไหล แล้วปากก็พูดออกมา มีปากปากก็พูดออกมามากมายเหลือเกินท่านผู้เจริญครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปพบกันในตอนต่อไปนะครับ ท่านผู้เจริญครับ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามา ในพื้นที่สว่างๆ เออคลิปนี้อาจารย์จะพูดไม่นานหรอกอยากกราบเรียนด้วยความรักและเมตตาและด้วยความเคารพ ไปยัง ผู้ที่ปฏิบัตินะฮะ ผมอยากให้ท่านได้เข้าใจเอาไว้ว่าอย่างนี้นะครับว่าท่านฟังผมไม่ดีนะครับ เออนี่ขอความกรุณาขอให้ผมได้พูดอะไรเพื่อเตือนท่านสักนิดหนึ่งในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนธรรมะ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวล่วงปรมาสท่าน หรืออะไรกับท่านทั้งสิ้น ก็เพียงอยากให้ ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องว่า เออเราเป็นนักธรรมะเนี่ยนะครับ เราควรจะต้องทำความเข้าใจเรื่องของ กรรมบทสิบให้ดีด้วย เพราะคนทำผิดเรื่องนี้กันเยอะเกือบหมดทั้งโลก ขณะนี้เออพวกเราเนี่ย เรากำลังเป็นนักธรรมะ เป้าหมายของท่านก็คือตายแล้วไม่เกิด คำสรรเสริญเยินยอ สรรเสริญก็ดีนินทาสรรเสริญก็ดี ที่พบเขาเขียนแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะใน TikTok ใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram ใน ไลน์ ประมาณนี้ มันเพ้อเจ้อเหลวไหลมันช่วยอะไรไม่ได้ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนที่กำลังเล่นสื่อเหล่านี้อยู่ไม่ว่าคุณจะเล่น ไลน์ เล่น TikTok ส่อง Facebook Instagram YouTube ก็ตามแต่ มันมีการแสดงความคิดเห็นมากมาย แต่แล้วพวกเราก็ตกไปสู่กระแส อยากเพ้อเจ้อเจาะแจ๊ะฟังอะไรมากดดูอะไรก็แสดงความคิดเห็นเข้าไป หนักๆเข้าก็มีการปรามาสกันเหน็บแนมติฉินนินทาด่ากันเองจนเกิดเป็นคดีฟ้องร้องกันมากมายด้วยความอคติ หรือความอะไรก็ตามแต่ ผมจึงอยากเตือนสติให้ไว้ว่าอย่าทำอย่างนี้ ต่อมา ในโลกเรียกว่าในในสื่อของโลกโซเชียลที่มีทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะ Instagram Facebook YouTube หรือว่าเว็บไซต์หรือว่า ไลน์ ก็ตามแต่ มันเป็นประโยชน์คือมันเป็นช่องทางการสื่อสาร แต่เราใช้ทำอะไรอะ เล่นเกม เล่นเกมเล่นไลน์เสียค่าอินเทอร์เน็ต เออการที่เราอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย คุณต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตเดือนนึงเท่าไหร่เท่าไหร่คุณย่อมรู้ดี การไปเล่นเกม เล่นไลน์เล่นอะไรก็ตามแต่ มันคล้ายๆมอมเมาตัวเองหรือเปล่าหนักๆเข้าก็ต้องเสียเงินซื้อเกม เสียเงินค่าอินเทอร์เน็ต ซื้ออุปกรณ์เกมหรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็มีการเล่นหวย เล่นการพนัน เล่นการพนันทางไลน์ทางโลกโซเชียลทางเว็บทางอะไรผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าผมเล่นไม่เป็น ผม ผมก็พูดไปตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังได้รู้มาว่า เนี่ยตอนนี้คนมาสนใจมาชอบกัน เรื่องแบบนี้คือ เอ่อ ใช้สื่อแบบโลกโซเชียลเนี่ยหมายถึงว่า ใช้ติ๊กใช้ TikTok ใช้ ไลน์ ใช้ Instagram ใช้ Facebook ใช้ YouTube เนี่ย ทำอะไรกันก็ไม่ทราบเกินขอบเขตไปหรือเปล่า เอาละครับผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ท่านผู้เจริญครับ ขอพูดตรงๆนะครับ พวกคุณมาฟังธรรมะผมก็เหมือนเป็นลูกศิษย์ผม เราขอเจอกันชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เมื่อตายแล้วจะต้องไม่ไม่กลับชาติมาเกิดอีก คุณรู้ไหมตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่ ยังมีขันธ์ห้าร่างกายอยู่มันไม่สายเกินแก้ ที่จะปรับที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมส่วนตัวกันใหม่ หากคุณเข้าใจธรรมะเรื่องความคิดปรุงแต่งจริงๆ คุณจะรู้ไปเองว่า คุณจะรู้ไปเองว่าคุณควรจะเล่นไลน์ไหม เล่นเกมไหม เล่นหวยออนไลน์ไหมเล่นการพนันออนไลน์ดีไหม เล่น TikTok เล่น Facebook เล่น Instagram ส่อง YouTube ส่องเฟซอะไรไหมคุณจะรู้ไปเองว่าคุณควรจะทำมากน้อยขนาดไหน มันไม่มันไม่มีมาตรฐานไปบอกว่า ควรไม่ควรอย่างไร ผมตอบไม่ได้ ผมบอกตรงว่าคนผิดกรรมบทสิบกันเยอะซึ่งดูเหมือนมันไม่ผิดอะไรแต่ความจริงมันเป็นมานะมันผิดอย่างมหันต์ คุณไปเมากับการเล่นเกม อีกหน่อยคุณก็ต้องซื้ออุปกรณ์เกมเมากับการแทงหวย เล่นการพนันออนไลน์ เมาเมากับการส่องเฟซ คอมเมนต์ใน Facebook คอมเมนต์ใน TikTok ดู TikTok เอาฮาเอามันกดดูนู่นดูนี่ คุณเป็นนักธรรมะ คุณควรจะทำไอ้สิ่งเหล่านี้แต่พอควรนะ หรือถ้าเลิกได้ก็ดี บางอย่างควรจะเลิกไปเลย บางอย่างอาจต้องใช้งานเท่าที่จำเป็นผมไม่ทราบ ผมเตือนคุณด้วยความหวังดีอย่าโกรธอาจารย์แดงอย่าโกรธผมนะครับกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม ผมไม่ได้ด่าคุณเราคุยกันด้วยจิตเมตตาว่า ระวังให้ดี ความตายมันนุ่มนวลมากมันวุบคุณเกิดใหม่ทันทีเลย หากคุณกำลังไปส่องเฟซคนอื่นเขาส่องเฟซคอมเมนต์ดู TikTok เอามันเอาสนุกกำลังเล่นเกมเมามันกับเกม สู้กันต้องซื้อเกม ต้องจ่ายเงินค่าเกมค่าอินเทอร์เน็ต นะค่าไลน์ค่าอะไรก็แต่ของคุณอ่ะต้องเสียเงินอ่ะ ในโลกโซเชียลคุณต้องเสียเงิน คุณกำลังเมามันกับสิ่งเหล่านี้ คุณตายตอนนั้น คุณเกิดใหม่เลย แล้วการเกิดใหม่ พระท่านกล่าวไว้ว่าอะไร เกิดในอบายภูมิเนี่ยจำนวนมากเท่ากับดินทั้งโลกเลย เกิดอบายภูมิ นะฮะ เราจะเห็นว่า ตายแล้วเนี่ยโอกาสกลับชาติมาเกิดเป็นคนกับเทวดาเนี่ย ยากมาก มันมีเท่ากับประมาณดินติดปลายเล็บเท่ากับเม็ดถั่วเขียว มันน่ากลัวนะครับผมผมมาสอนคุณเพื่อตายแล้วไม่เกิดคือเข้านิพพานในชาตินี้เชื่ออาจารย์เถอะ ถ้าจะไม่เล่น Facebook ไม่เล่น TikTok ไม่เล่นเกมไม่ส่องเกมไม่เล่นหวยไม่เล่นการพนันเนี่ย มันจะตายให้มันจะตายหงตายหายังไงผมก็ไม่ทราบก็แล้วแต่คุณนะ คุณอย่าโกรธผมนะ ผมไม่ได้เจาะจงว่าใครคนใดคนหนึ่งหรอกกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม เรื่องเหล่านี้มันเป็นกันไปทั้งโลกครับ แต่เราพูดเผื่อเอาไว้สำหรับคนที่สนใจธรรมะที่กำลังฟังอาจารย์แดงอยู่ ขอเถอะครับ ไอ้สิ่งที่ผมกล่าวมา Facebook TikTok Instagram YouTube เล่นเกมเล่นหวยเนี่ย คุณควรจะรู้ได้เองว่าคุณควรจะทำอย่างไรกับมันดี ผมไม่มีคำตอบแล้วคุณจะรู้ไปเอง เราเป็นนักธรรมะ เราควรจะวางตัวอย่างไรแต่ไม่ได้แปลว่าผมสอนให้คุณถือศีลเคร่ง ไม่พูดคุยกับใครเลย นะปิดวาจากินน้อยนอนน้อยไม่ใช่อย่างนั้น คุณก็อยู่แบบสบายๆแบบคนทั่วๆไปเนี่ยไม่ต้องไปเจาะแจ๊ะกับใคร คุณอาจจะดูไลน์ดู TikTok ดู Facebook เท่าที่จำเป็นอยากจะดูข่าวสารหรือดูเรื่องที่เป็นสาระ แต่ทุกวันนี้สนใจแต่เรื่องไร้สาระ ในโลกโซเชียลเนี่ยสิ่งที่นำเสนอใน TikTok ใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวนี้ มันแทบจะหาประโยชน์แทบไม่ได้เลย แค่อยากทำเรื่องอะไรออกมาก็ได้ที่กระตุ้นให้คนดู อยากได้ยอดวิวยอดดูเยอะๆตั้งชื่อเรื่องให้มันดูแรงๆแปลกๆหลอกๆกันคนชอบดู เวลานี้คนโง่มันเยอะมากมันดูสิ่งเหล่านี้แสดงว่าดูเอาบันเทิงดูเอาฮาดูเอามันดูเพื่อผ่อนคลายบ้าบอตายหาไปตกนรกหมด เนื้อเรื่องที่ลงใน TikTok ใน Facebook ใน YouTube เดี๋ยวนี้มันดูว่าค่อนข้างจะเป็นเรื่องไร้สาระเนี่ย มากเหลือเกิน ดูไปทำไมกันไม่ทราบ สิ่งที่เป็นสาระก็มีนะ ก็แล้วแต่คุณจะเลือกเอาผมกราบเลยด้วยความเคารพเลยเอาละครับคงไม่ได้พูดกันมากอย่าบอกว่าอย่าตายแล้วกลับชาติมาเกิดใหม่นะหากคุณกลับชาติมาเกิดใหม่นะสมมติว่าเกิดเป็นคน รู้ไหมการสร้างบารมีหนึ่งครั้งเท่ากับเปรียบเหมือนชีวิตคุณน่ะปัญญาคุณน่ะ มันเท่ากับเม็ดกรวดเล็กๆเม็ดเม็ดน้ำตาลทรายขาว ต้องรอให้ดินมาครอบมันหนาเท่ากับลูกโลกน่ะ อีกหนึ่งแสนลูกโลกนั่นคือหนึ่งกับ คุณรู้ไหมกว่าดินจะพอกให้มันหนาเท่ากับลูกโลกแล้วเนี่ยหนึ่งลูกเนี่ย มันใช้เวลานานเท่าไหร่ไม่ทราบแล้วนี่ต้องหนึ่งแสนลูกโลกนี่คือหนึ่งกับแล้วกว่าจะกว่าจะทำกันเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านกับเนี่ย โอ้ยคุณเอ้ย อย่ากลับชาติมาเกิดใหม่นะอาจารย์แดงเตือนแล้ว ผมจริงจังกับเรื่องเหล่านี้นะครับนะครับท่านผู้เจริญ ผมไม่ได้สอนอะไรคุณผมพยายามบอกคุณว่า ตายแล้วอย่ากลับชาติมาเกิดธรรมะของผมมันเอาไว้สอนคนมีปัญญาและคนฉลาดเราเตือนกันด้วยความรักและเมตตา เราอยู่กันไม่นานเท่าไหร่เราก็ต้องตายจากกัน เชื่อผมนะครับไปจัดการกับตัวเองให้ดีกินอร่อยเที่ยวสนุกอยู่แบบคนธรรมดานี่ แล้วควรจะรู้ว่ามันจะอยู่ยังไงไอ้กินอร่อยเที่ยวสนุกผมเคยพูดไปเยอะแล้วอยู่แบบไหนกินอร่อยเที่ยวสนุกแบบมีปัญญา คุณควรรู้ได้เองเอาละครับนี่เตือนกันแล้วนะครับผมว่า ควรจะวางตัววางใจยังไง ไม่งั้นคุณแย่นะฮะตอนนี้ยังไม่ตายนะเดี๋ยวตายปุ๊บ เกิดใหม่ทันที ผมต้องการให้คุณตายแล้วตกกระไดพลอยโจรเข้านิพพานไปเลย คิดไว้เสมอว่า เจออาจารย์แดงครั้งนี้เป็นชาติสุดท้ายฟังธรรมะเพื่อขอตายแล้วไม่เกิดเราขอมุ่งพระนิพพานในชาตินี้ทำทุกอย่างเพื่อพระนิพพาน จะเอาอะไรกันนักกันหนากับไอ้เนื้อหนังความสนุกสนานชั่วครู่ชั่วยามไร้สาระ กินอร่อยเที่ยวสนุกไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เจ็บไม่จนหนี้สินไม่มีไม่เจ็บป่วยมันโอ้โหสุดยอดแล้วตายแล้วก็ไม่เกิดแค่นี้เอง จะไปบันเทิงอะไรกันมากมายกับ TikTok กับเล่นเกมกับเล่นหวยเล่นการพนันกับส่องเฟซอะ ไม่เห็นมันได้อะไรทำไม่เพื่ออะไรอะ แต่ <coughs> ถ้าเกิดท่านอยากทำกระผมก็ไม่ว่าอะไรต้องกราบขอขมานะครับกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบขอทุกคนโชคดีมีความสุขมีปัญญา อยู่อย่างไม่เจ็บไม่จนและเข้านิพพานในชาตินี้เถิดด้วยความรักและเมตตานิพพานังปรังสุขังสวัสดีครับ